มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน กรมอุตุเตือน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงข้างหน้าเจอทั้งฝนทั้งหนาว สำหรับสภาพอากาศวันที่ สิบสี่ กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบหก กรมอุตุนะคะพยากรณ์อากาศ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงข้างหน้าบริเวณความกดอากาศสูงกำลังค่อนข้างแรงระลอกใหม่จากประเทศจีน ได้แผ่ลงมาปกคลุมประเทศเวียดนามตอนล่างแล้วก็ประเทศลาวแล้วนะคะ คาดว่าจะแผ่ลงมาปกคลุมทางภาคตะวันออกเฉียงเหนือแล้วก็ทะเลจีนใต้ในวันที่ สิบสี่ กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบหก และจะแผ่ลงมาปกคลุมประเทศไทยตอนบนแล้วก็ทะเลจีนใต้ในวันพรุ่งนี้คือ สิบห้า กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบหก ในขณะที่บริเวณประเทศไทยตอนบนจะมีอากาศร้อนโดยทั่วไปค่ะ ลักษณะเช่นนี้ทำให้บริเวณดังกล่าวมีพายุฝนฟ้าคะนองและมีลมกรรโชกแรงและมีลูกเห็บตกบางแห่งนะคะ รวมไปถึงอาจจะมีฟ้าผ่าเกิดขึ้นได้ หลังจากนั้นอุณหภูมิจะลดลงกับมีลมแรงค่ะ โดยภาคตะวันออกเฉียงเหนืออุณหภูมิลดลง สี่ถึงหก องศาเซลเซียส ส่วนบริเวณทางภาคเหนือภาคกลางรวมทั้งกรุงเทพมหานครและปริมณฑลและภาคตะวันออก อุณหภูมิลดลง หนึ่งถึงสี่ องศาเซลเซียสค่ะ ภาคเหนืออากาศเย็นถึงหนาวกับมีหมอกในตอนเช้า โดยจะมีอากาศร้อนกับมีฟ้าหลัวในตอนกลางวันนะคะ อุณหภูมิต่ำสุด สิบสามถึงยี่สิบสาม องศาเซลเซียส สูงสุด สามสิบสามถึงสามสิบเจ็ด องศาเซลเซียส บริเวณยอดดอยอากาศหนาวถึงหนาวจัด อุณหภูมิต่ำสุด หกถึงสิบห้า องศาเซลเซียสค่ะ ภาคตะวันออกเฉียงเหนืออากาศร้อนกับมีฟ้าหลัวในตอนกลางวัน โดยจะมีพายุฝนฟ้าคะนอง ร้อยละสี่สิบ ของพื้นที่กับมีลมกรรโชกแรงแล้วก็มีลูกเห็บตกบางแห่งนะคะ ส่วนมากบริเวณจังหวัดบึงกาฬ สกลนคร นครพนม มุกดาหาร ชัยภูมิ ขอนแก่น กาฬสินธุ์ มหาสารคาม ร้อยเอ็ด ยโสธร อำนาจเจริญ นครราชสีมา บุรีรัมย์ สุรินทร์ ศรีสะเกษ และอุบลราชธานีค่ะ อุณหภูมิต่ำสุด สิบหกถึงยี่สิบห้า องศาเซลเซียส สูงสุด สามสิบสี่ถึงสามสิบเจ็ด องศาเซลเซียส บริเวณยอดภูอากาศเย็นถึงหนาว อุณหภูมิต่ำสุด สิบสามถึงสิบเจ็ด องศาเซลเซียสค่ะ ภาคกลางอากาศร้อนกับมีฟ้าหลัวในตอนกลางวัน โดยจะมีพายุฝนฟ้าคะนอง ร้อยละสามสิบ ของพื้นที่กับมีลมกรรโชกแรงบางแห่ง ส่วนมากบริเวณจังหวัดนครสวรรค์ อุทัยธานี ชัยนาท ลพบุรี สระบุรี สิงห์บุรี อ่างทอง และพระนครศรีอยุธยาค่ะ อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสามถึงยี่สิบหก องศาเซลเซียส สูงสุด สามสิบห้าถึงสามสิบแปด องศาเซลเซียสค่ะ ภาคตะวันออกอากาศร้อนกับมีฟ้าหลัวในตอนกลางวันนะคะ โดยจะมีพายุฝนฟ้าคะนอง ร้อยละสี่สิบ ของพื้นที่กับมีลมกรรโชกแรงบางแห่ง ส่วนมากบริเวณจังหวัดนครนายก ปราจีนบุรี สระแก้ว ฉะเชิงเทรา ชลบุรี ระยอง จันทบุรี แล้วก็จังหวัดตราดค่ะ อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบเจ็ด องศาเซลเซียส สูงสุดนะคะ สามสิบเอ็ดถึงสามสิบหก องศาเซลเซียส ทะเลมีคลื่นต่ำกว่า หนึ่ง เมตร ห่างฝั่งคลื่นสูงประมาณ หนึ่ง เมตรค่ะ ภาคใต้ฝั่งตะวันออกมีฝนฟ้าคะนองร้อยละสิบของพื้นที่ส่วนมากบริเวณจังหวัดนครศรีธรรมราช สงขลา ปัตตานี ยะลา และนราธิวาสค่ะ อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบถึงยี่สิบห้า องศาเซลเซียส สูงสุด สามสิบถึงสามสิบสี่ องศาเซลเซียส ทะเลมีคลื่นต่ำกว่า หนึ่ง เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า หนึ่ง เมตรค่ะ ภาคใต้ฝั่งตะวันตกมีฝนฟ้าคะนองร้อยละสิบของพื้นที่ส่วนมากบริเวณจังหวัดตรัง พังงา และกระบี่ อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสองถึงยี่สิบหก องศาเซลเซียส สูงสุด สามสิบสองถึงสามสิบหก องศาเซลเซียส ทะเลมีคลื่นต่ำกว่า หนึ่ง เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า หนึ่ง เมตรค่ะ กรุงเทพมหานครและปริมณฑลอากาศร้อนกับมีฟ้าหลั่วในตอนกลางวันนะคะ โดยจะมีพายุฝนฟ้าคะนองร้อยละสามสิบของพื้นที่กับมีลมกรรโชกแรงบางแห่ง อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบห้าถึงยี่สิบเจ็ด องศาเซลเซียส สูงสุด สามสิบสองถึงสามสิบหก องศาเซลเซียส ขอขอบคุณกรมอุตุนิยมวิทยาและขอขอบคุณข้อมูลจากมุมข่าวค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ